ท่านผู้ชมฮะเราจะย้อนกลับไปดูถ้อยแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่ไปกล่าวบนเวทีสหประชาชาตินะฮะคือมีแต่คนชื่นชมจริงๆนะฮะเชื่อว่าหลายท่านน่าจะได้ดูกันแล้วแล้วในคอมเมนต์ในโลกออนไลน์เนี่ยคือเทไปในทางเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะบอกว่าเรามีรัฐมนตรีต่างประเทศแล้ว
ใช
นะฮะคือชื่นชมในคำกล่าวของท่านมากนะฮะ
่ คือหลายคนบอกว่าแม้ว่าจะมาเป็นชุดใหม่เป็นรัฐบาลชุดใหม่
อืม
คือรับตำแหน่งปุ๊บแล้วท่านต้องไปปฏิบัติหน้าที่เลยแต่ผลปรากฏว่าถ้อยแถลงออกมาเป็นที่น่าพอใจค่ะ
ใช่ โอ้นี่คืองานแรกของท่านในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ ทำออกมาได้ดีมากค่ะ
นะฮะแต่จริงๆท่านมีประสบการณ์เรื่องของการทูตมาอย่างโชคโชนอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่เวลาท่านกล่าวเนี่ยจะกล่าวได้ตรงประเด็นแล้วก็หักหานข้อมูลจากกัมพูชาได้ดีมากเลยย้อนกลับไปดูกันอีกครั้งครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
การกล่าวที่สำนักงานใหญ่ของสหประชาชาติที่นิวยอร์กสหรัฐนะฮะนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศขึ้นกล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติสมัยที่ แปดสิบ ตอนหนึ่งเนี่ยท่านกล่าวถึงสถานการณ์ไทยกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้าที่ท่านขึ้นกล่าวนะฮะนายปรักสุคนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาเนี่ยเขากล่าวก่อนเรา โดยท่านสีหศักดิ์เนี่ยบอกว่าไทยพร้อมจะร่วมมือกับกัมพูชาหาทางออกโดยสันติควบคู่กับการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน และก่อนหน้านี้หนึ่งวันนี่ท่านเล่าให้ฟังในสปีชของท่านนะฮะก็คือ
ค่ะ
ยี่สิบหก กันยายนเนี่ยมีการร่วมประชุมกันสี่ฝ่ายไทยกัมพูชาสหรัฐมาเลเซีย ซึ่งสหรัฐนะฮะเขาเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมสี่ฝ่ายเนี่ยกัมพูชาพูดในที่ประชุมในกลุ่มย่อยตรงนั้นเนี่ยนะฮะบอกว่าก็ได้แสดงท่าทีสนับสนุนสันติภาพ แต่ท่านก็พูดนะฮะบนเวทีในสปีชของท่านเนี่ยบอกว่าพอมาแถลงต่อที่ประชุมกลับกล่าวตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกัมพูชาพยายามกล่าวว่าตนเองเป็นผู้เสียหายซ้ำๆทั้งที่เป็นฝ่ายกัมพูชาที่เริ่มความขัดแย้งและพยายามผลักดันไปสู่เวทีระหว่างประเทศเดี๋ยวฟังเสียงของท่านนะฮะ
This morning, I intended to say something different and positive, reflecting hope for the future. But I had to rewrite the speech because of the most regrettable remarks by my Cambodian colleague. To my dismay, Cambodia continues to present itself as the victim. Time and time again, it has portrayed its own versions of the facts, which does not hold up to scrutiny because it is simply a distortion of the truth.
We know that who are the real victims. They are Thai soldiers who have lost their legs from landmines, children whose schools were shelled, and innocent civilians who were shopping that day at the grocery store that came under attack from Cambodian rocket.
คือซึ่งท่านรัฐมนตรีนะคะก็ยังพูดถึงกรณีที่หมู่บ้านแนวชายแดนนะคะหรือกรณีบ้านหนองจานที่จังหวัดสระแก้วกัมพูชาเนี่ยมีการอ้าง ถึงหมู่บ้านในพื้นที่ตรงนี้ท่านรัฐมนตรีชี้แจงว่าจริงๆแล้วเนี่ยดินแดนตรงนั้นเป็นของประเทศไทยนะคะ
อืม
ซึ่งแต่ก่อนน่ะไทยเปิดพรมแดนตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อรับชาวกัมพูชาที่หนีภัยสงครามกลางเมืองอะค่ะเข้ามายังพื้นที่ดินแดนของไทยแต่พอสงครามยุติหมู่บ้านเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ไม่ย้ายกลับไปนะคะแต่กลับขยายตัวเพิ่มขึ้นแม้จะถูกไทยทักท้วงอยู่หลายครั้งแต่ทางฝั่งกัมพูชาก็ยังคงเพิกเฉยค่ะ
ครับ
From the beginning, Cambodia initiated the conflict with the intention to expand a border dispute into a national conflict and to further international, internationalize it, as was the case again this morning. The villages referred to by my Cambodian colleague earlier are in Thai territory, full stop. In fact, they exist because Thailand made the humanitarian decision to open up our borders in the late nineteen seventies for hundreds of thousands of Cambodians fleeing the civil war in their country to seek shelter in Thailand. We made this decision out of compassion and humanitarian principle. And, and as a young diplomat, I witnessed the scene myself. Although the civil war has ended and the shelters were closed, the Cambodian villages have expanded over the decades. And despite Thailand's repeated protests, Cambodia has ignored those requests to address this encroachment.
นะฮะคือมีท่อนหนึ่งที่เมื่อกี้ท่านผู้ชมได้ยินใช่ไหมฮะที่มีเสียงปรบมือจากห้องประชุมด้วยนะฮะตอนที่ท่านบอกว่าเราเปิดพรมแดนเมื่อช่วงปลายทศวรรษที่
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ให้ชาวกัมพูชาหลายแสนคนหลบหนีสงครามในเมืองของเขาเนี่ย มาลี้ภัยในประเทศไทย
ค่ะ
นี่นะฮะคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สหประชาชาติเขาส่งเสริมอยู่แล้วล่ะนะฮะพอเราพูดเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเสียงปรบมือดังทั่วห้องนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ช่วงท้ายรัฐมนตรีต่างประเทศท่านย้ำนะฮะว่าประเทศไทยยืนหยัดเพื่อสันติภาพอย่างไม่มีข้อสงสัยเพราะเชื่อว่าประชาชนทั้งสองประเทศสมควรได้รับสิ่งนี้ และท่านก็ตั้งคำถามไปยังกัมพูชาว่ามีความตั้งใจจริงหรือไม่ที่จะมาร่วมกันแสวงหาสันติภาพนี่นะฮะอันนี้คือเอาที่เป็นไฮไลท์
ค่ะ
ที่ท่านได้กล่าวบนเวทีของสหประชาชาติ ทีนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โหหลังจากที่มีไวรัลมีเป็นคลิปนะฮะที่ท่านไปพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหพอใจมากเลยกับถ้อยแถลงของท่านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็เป็นไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะฮะที่บอกว่าต้องใช้มาตรการทางทหารควบคู่กับมาตรการทางการทูต
ค่ะ
นี่แหละฮะคือเป็นประจักษ์ที่มันชัดเจนมากๆเลย
ใช่
ว่าการทำงานการทูตเนี่ยเนี่ยแล้วคือมันเป็นเวทีที่เปิดให้เราได้ไปชี้แจงอยู่พอดี
ใช่ค่ะ
นะคือถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือท่านไปในจังหวะที่ได้ได้แสดงวิสัยทัศน์
กำลังเหมาะสมพอดี
ถูกไหม
คือจริงๆเนี่ยท่านสีหศักดิ์บอกว่าสปีดที่เตรียมไปอะค่ะอยากจะไปพูดในเชิงบวก ไม่ได้กะจะไปพูดในเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นที่มีการปะทะกับกัมพูชา
ใช่
แต่เผอิญว่าก่อนที่ท่านจะขึ้นพูดเนี่ยฝั่งกัมพูชาขึ้นพูดก่อน
ครับ
พอฝั่งกัมพูชามีการบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายถูกกระทำ
ใช่ เออ
เราเนี่ยเป็นผู้ร้ายไปกระทำเขา ท่านก็เลยต้องมีการ rewrite ใหม่ เปลี่ยน speech ใหม่เลยณขณะนั้น
ใช่
แล้วก็ชี้แจงสิ่งที่เขาพูดมาว่ามันไม่เป็นความจริงและความจริงคืออะไร
โอ้โห เนี่ยคือถึงบอกว่าคนที่ไปทำงานตรงนี้เนี่ยนะฮะต้องมีประสบการณ์
ใช่ค่ะ
อย่างท่านเนี่ยเห็นไหม
ท่านก็มีประสบการณ์ด้านการทูตมานานนะคะ
ไม่ใช่ว่า ชูไม่ใช่ว่าร่างถ้อยแถลงเสร็จแล้ว กัมพูชาพูดแล้วถ้าเป็นคนอื่นผมไม่รู้นะเขาอาจจะยึดตาม
เพราะว่าเราเขียนมาแล้วมีการวางแผนเรียบเรียงมาแล้ว
หรือ ใช่ไหม
อาจจะเอาฉบับเดิมขึ้นมาอ่าน
ถูก หรือทีมงานช่วยกันเกลาช่วยกันพรูฟมาเรียบร้อยแล้วอ่ะท่านกล่าวแบบนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นท่านอื่นที่อ่ะอาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนก็อาจจะเอาตามนั้นเลยแต่ที่ท่านบอกว่าโอ้โหกัมพูชามาเล่นบทนี้ต้องเปลี่ยน
ใช่ ไม่ได้ ใช่ คือเขาพูดมาอย่างนั้น
แล้ว
เราต้องตอบกลับไปแบบนี้
โอ้โหแล้วท่านก็เปลี่ยนแล้ว ตอบกลับแบบผู้ดี
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ตอบกลับอย่างที่ท่านบอกว่าต้องการพูดอย่างสร้างสรรค์แล้วท่านพูด ถึงแม้จะเป็นการตอบกลับนะฮะ
ค่ะ